Hello everyone, welcome to our rock today.
วันนี้เราจะมาในหัวข้อ Active Learning หรือการเรียนรู้เชิงรุกนั่นเองค่ะ
ซึ่งแขกรับเชิญของเรานะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสบการณ์การสอนแบบ Active Learning เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครไปชมกันเลยฟิว
มาถึงคำถามแรกกันนะคะ Why do you believe active learning is important in English teaching? ทำไมอาจารย์จตุรงค์ถึงเชื่อว่าการเรียนรู้แบบ Active learning มีความสำคัญกับการสอนภาษาอังกฤษคะ
ครับสำหรับการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับเป็นวิชาสำคัญที่จะต้องฝึกฝนทักษะทั้งการฟังพูดอ่านและเขียน ฉะนั้นแล้วการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่จะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดเนี่ยคือการจัดกิจกรรมโดยใช้ Active Learning เนื่องจากว่า Active Learning เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับทั้งทักษะที่ใช้ทักษะในการฝึกปฏิบัติ ทักษะในการสื่อสาร ซึ่งครูผู้สอนสามารถออกแบบกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในชั้นเรียน ให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสใช้ภาษาในชั้นเรียนได้ มีการจำลองสถานการณ์ มีการจำลองเหตุการณ์ มีการจำลองบทสนทนา เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติด้วยการลงมือทำฉะนั้น Active Learning เนี่ยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเฉพาะในรายวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งเด็กจะได้ฝึกทักษะอย่างครบถ้วนทั้ง 4 ทักษะครับ
How do you perceive the role in the classroom when using active learning? อาจารย์เนี่ยมองว่าบทบาทของตัวเองเป็นอย่างไรเมื่อใช้การเรียนรู้แบบ Active learning คะ
ครับสำหรับบทบาทของครูในชั้นเรียนสำหรับกิจกรรม Active Learning เนี่ยถือว่าครูเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวก หรือเป็นผู้ที่จะขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน โดยสิ่งสำคัญเนี่ยครูจะต้องออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้มาก่อน ว่าในชั้นเรียนเนี่ยจะขับเคลื่อนกิจกรรมอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ เกิดกิจกรรม Active ในชั้นเรียน เกิดกิจกรรมจำลองเหตุการณ์สถานการณ์หรือบทสนทนา โดยครูเนี่ยจะเป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้กิจกรรมดำเนินไปตามขั้นตอนหรือแผนการจัดกิจกรรมที่วางไว้ โดยจะลดบทบาทการเป็นผู้สอนลง เป็นผู้ให้คำชี้แนะสำหรับกิจกรรมที่เด็กจะได้เป็นผู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ได้แชร์ไอเดีย แชร์ประสบการณ์นำเสนอไอเดียและสรุปองค์ความรู้ร่วมกัน ฉะนั้นแล้วบทบาทของครูจึงเป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้กิจกรรมการเรียนรู้ดำเนินตามขั้นตอนครับ
What challenges have you faced when using active learning in your classroom, and how did you solve them to keep learning effective? ก็สำหรับคำถามข้อนี้นะครับ ก็อยากจะถามอาจารย์ว่า อาจารย์เคยเจอปัญหาอะไรในการใช้ Active Learning ใน classroom ของอาจารย์ครับ และถ้าเจอเนี่ยอาจารย์มีวิธีในการแก้ปัญหาอย่างไร ที่จะทำให้ชั้นเรียนของอาจารย์เนี่ยยังเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สำหรับปัญหาและอุปสรรคสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ากิจกรรม Active Learning เป็นกิจกรรมปฏิบัติส่วนใหญ่ ดังนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคก็คือในเรื่องของการควบคุมเวลา การควบคุมการมีส่วนร่วม หรือการควบคุมบรรยากาศในชั้นเรียน การควบคุม step หรือขั้นตอนการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนที่เรากำหนดไว้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ครูจะต้องมีก็คือทักษะในการคุมชั้นเรียน ทักษะในการ brief กิจกรรม หรือทักษะในการสื่อสารเพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือทำกิจกรรมตามที่เราได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นั้นได้ ตามขั้นตอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญมากๆ การที่เราจะเป็นครูที่สามารถจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้เนี่ยเราต้องมีประสบการณ์ และก็มีการสั่งสมความเชี่ยวชาญในการที่จะควบคุมกิจกรรมตั้งแต่ขั้นนำขั้นสอนและขั้นสรุปให้ครบถ้วนตามที่เราได้ออกแบบไว้นะครับผม
And the next question. After teacher Tulung has used active learning, how do students have different attitude or behaviors? หลังจากที่อาจารย์นะคะได้ใช้ Active Learning ไปนะคะ มีนักเรียนที่มีพฤติกรรมแตกต่างจากเดิมอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหลังจากที่ครูจัดกิจกรรม Active Learning เนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กเนี่ย จะได้เกิดความมั่นใจในการที่เขาจะได้แสดงออกในศักยภาพของเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กล้าที่จะมีบทบาทในการเป็นทั้งผู้นำและผู้ตาม หลังจากที่เขาได้มีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพในกิจกรรม Active Learning เนี่ยย่อมเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่สำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับเกณฑ์การประเมินผู้เรียนใน 3 ผลลัพธ์การเรียนรู้ทั้งในส่วนที่เป็น Basic Skill ทั้งในส่วนที่เป็น Ability ทั้งในส่วนที่เป็น Cross Functional Skill ซึ่งทักษะเหล่านี้มันบูรณาการอยู่ในกิจกรรม ดังนั้นเมื่อเด็กเนี่ยได้มีประสบการณ์จากกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน ก็สามารถที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต หรือในกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการทำงานได้ในอนาคตครับ
Do you have any recommendations about active learning for those who would like to try it? อาจารย์มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับ Active learning ไหมครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะทดลองใช้วิธีนี้ครับผม
ครับสำหรับข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรม Active Learning ในชั้นเรียนนะครับ อันดับแรกเลยครูต้องรู้ว่ากิจกรรม Active Learning เป็นยังไง และต้องสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ ให้ครบตั้งแต่ขั้นนำขั้นกิจกรรมการเรียนรู้และขั้นสรุปองค์ความรู้นะครับ อันที่ 2 ตัวครูเองก็จะต้องเป็น Active Teacher ก็คือจะต้องมีความสามารถในการจัดกิจกรรมได้อย่าง Active สามารถที่จะนำกิจกรรมได้ สามารถที่จะเป็น ผู้เสนอแนะหรือแนะนำกิจกรรมให้กับผู้เรียนได้นะครับ 3 ก็คือบรรยากาศการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับครูจะต้องสร้าง Active Climate นะครับให้เกิดขึ้นในชั้นเรียน ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเกิดความเป็น Active Learner นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะมาผสมผสานกันทำให้ Active Learning เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตัวครูกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งผลต่อผู้เรียนนะครับ ฉะนั้นก็ฝากกิจกรรม Active Learning ไว้สำหรับคุณครูภาษาอังกฤษทุกๆท่านครับผม
ครับเรามาดูที่ข้อสรุปนะครับผม โดยอาจารย์ได้กล่าวว่าบทบาทของครูใน Active Learning ครับผมคือผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้นะครับผม ซึ่งคุณครูจะต้องทำตามขั้นตอนที่ถูกกำหนดมาแล้วนะครับผม และอาจารย์ยังเชื่อว่า Active Learning สามารถพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษของนักเรียนได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่าน เขียนนะครับผม ผ่านการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ในห้องเรียนนะครับ ซึ่งจะส่งผลดีต่อนักเรียนและผมในด้านของการเสริมสร้างความมั่นใจเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมานะครับผม แต่ถึงแม้ว่า Active Learning จะมีข้อดีนะครับผม แต่ก็ยังมีปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องของเวลานะครับผม ซึ่ง Active Learning นะผมจะมีขั้นตอนที่ถูกกำหนดก่อนมาแล้วนะครับผม ซึ่งแต่ละขั้นตอนก็จะมีการจัดสรรเวลาที่ตายตัวมาแล้วครับผม และหน้าที่ของครูคือต้องจัดสรรเวลาตรงนี้ให้ดีนะครับผม ซึ่งถ้าหากเวลาเกินออกมาก็จะอาจจะนำมาสู่ปัญหาในภายหลังได้นะครับผม สุดท้ายในข้อเสนอแนะนะครับผม อาจารย์ได้เสนอว่าครูควรรับความเข้าใจเกี่ยวกับ Active Learning ให้ดีนะผมไม่ว่าจะเป็นวิธีการหรือว่าเนื้อหาที่เราใช้สอนนะครับผม และการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เหมาะสมนะครับผม ซึ่งสิ่งพวกนี้นะผมหากมารวมกันนะครับผมก็จะสร้างห้องเรียน Active Learning ที่เหมาะแก่การเรียนรู้ของนักเรียนได้นะครับผม
映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き帰らないでと泣いた。